สวัสดีครับ ผมมังนะฮะ วันนี้ผมมีโปรแกรมดีๆ มาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือโปรแกรม UnlockTool นะครับ ก่อนใช้งาน UnlockTool เราจำเป็นต้องไปลงทะเบียนก่อนนะฮะ แล้วก็ Activate นะครับอันนี้ผมจะมาแนะนำเลยก็แล้วกันนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บมันนะครับ อันนี้คือหน้าเว็บนะ UnlockTool นะฮะ ในการลงทะเบียนนะฮะ ในการลงทะเบียนให้เราไปตรงนี้ Register นะครับ ก็ใส่ username นะฮะ username ที่เราใช้งานประจำนะ เหมือนซ้ำกับตัวอื่นก็ได้นะฮะ จะได้ไม่ลืมนะฮะ อีเมล password ให้เหมือนกันเลยนะฮะ username อีเมล password password สองครั้งนี่ต้องเหมือนกัน password password ต้องเหมือนกันนะฮะ เรามี username แล้ว มีอีเมล มี password แล้วนะฮะ ทั้งสองแล้วก็กด create ได้เลยนะฮะ กดสร้างบัญชีของเราได้เลยนะฮะ account พอเราสร้างเสร็จนะฮะ แล้วก็เข้าระบบนะฮะ login นะครับ ก็ใส่ username password ที่เราสมัครเมื่อกี้นะฮะ ก็กดเข้าระบบไป กด login พอเราเข้าระบบเสร็จแล้วมันจะมีชื่อของเราด้านขวามือบนนี่นะฮะ แล้วก็ไปที่ account นะครับ ไปที่ account แล้วก็ copy ไอ้ account นี่แหละนะครับ ทั้ง account ทั้งอีเมลนะฮะ แล้วก็ ส่งมานะครับ ส่งมาเพื่อทำการ activate นะครับ ส่งมาทางแชทผมได้เลยนะครับ ถ้าสนใจจะต่อกับผมนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา activate แล้วนะฮะ แล้วก็ไป ดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลดโปรแกรมนะฮะ ก็สามารถไปที่หน้าดาวน์โหลดได้นะฮะ ดาวน์โหลดก็จะมีตัวอัปเดตนะครับ อันนี้คือตัวอัปเดตล่าสุดละ ตัวบนสุดนะฮะ สังเกตตัวบนสุดก็จะบอกว่าอัปเดตอะไรบ้างนะฮะ อันนี้เพิ่มวันนี้ก็เพิ่มในส่วนของตัว iPhone นะฮะ iPhone ของเวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชัน 29เนี่ยฮะ 2021 เดือน 4 29.1 โอเคนะครับ ดาวน์โหลดให้เรากดตรงนี้นะฮะ Google Drive กับ MediaFire นะครับ แต่ถ้าเราดาวน์โหลดตรงนี้มันจะช้านะฮะ มันจะช้า อันนี้เว็บดาวน์โหลดจากเว็บของเขาเลยนะฮะ มันจะช้าหน่อยนะครับ ต่อมาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นวิดีโอไกด์นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมค่ายแรกนะฮะที่ ทำวิดีโอละเอียดขนาดนี้นะครับ ก็วิดีโอเยอะมากนะครับ นี่นะเขาจะบอกมาเลยนะครับว่า ทำยังไงทำยังไงนะครับ ล่าสุดก็อัปเดตในส่วนของ iPhone อันนี้ก็S11 นะครับ อัปเดตเกือบทุกวันนะฮะ เกือบทุกวัน นะฮะ เกือบ อ่ะ โอเคนะครับ ทีนี้พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งนะฮะ ติดตั้งก็ เปิดขึ้นมานะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เข้าระบบนะฮะ username password นะครับ หลังจากนั้นก็กด remember ด้วยนะ ให้มันจำเลยนะฮะ เราไม่ต้องมาใส่หลาย ๆ รอบนะฮะ แล้วก็กดเข้าระบบนะฮะ กด login เข้าไปนะครับ โอเคโปรแกรมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวแรกนะครับเป็น Xiaomi ที่จริงเราย้ายได้นะ เราย้ายได้นะฮะ เป็น Xiaomi Xiaomi ที่ว่า เป็นทีเด็ดเลยนะฮะ เพราะว่าปลดล็อกมี Account ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเครดิตเพิ่มด้วย เราซื้อโปรแกรมก็จบเลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัว Qualcomm นะ หน้านี้นะครับมาดูในส่วนนี้ก่อนนะฮะ Mi Cloud Firmware อันนี้เป็น เมนูจะโหลด ROM นะ เมนูจะโหลด ROM นะครับ ที่จริงไม่จำเป็นต้องโหลด ROM ในนี้นะครับนะ ไม่จำเป็นเพราะว่า เราใช้ ROM ทั่วไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับเกี่ยวกับการปลดล็อกนะฮะการปลดล็อกการแฟลชหรือการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ อันนี้ก็ปลดล็อก Gmail อันนี้ก็ ปลดล็อก Mi Account นะฮะเกี่ยวกับ Mi Account หมดเลยนะครับพวกนี้อันนี้ก็แฟลชนะครับแฟลช ROM ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้านี้ Security นะครับ คือ Security ก็ จะมีอะไรฮะเขียน IMEI อะไรก็มีนะครับ อันนี้ก็แก้ปัญหาในโหมด EDL นะครับ ล็อก bootloader ตั้งค่าโรงงานนะฮะปลด Gmail นะครับ อันนี้ก็ปลด Mi Account นะฮะ อันนี้กับภาคสัญญาณระบบนะฮะว่าไปนะครับ อันนี้ในโหมด Fast Boot นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับRecovery นะครับทำอะไรได้บ้างฝั่งอันนี้ก็ โหมดฟังก์ชันนะฮะก็จะมีลูกเล่นต่างๆนะฮะเช็ค Mi Cloud ก็ได้นะครับ Diag นะฮะ Diag ก็มี เขียน IMEI เขียน QCN นะครับ Meta นะครับอ่ะก็ว่าไปนะ อันนี้ในโหมดต่างๆ แต่เวลาเราใช้งานจริงเราใช้งานไม่กี่โหมดแล้วครับ หลักๆก็ แก้ปัญหา บล็อกหน้าจอบล็อก Gmail แล้วก็Mi Cloud แค่นั้นเองนะครับ ส่วนแปลกๆนี่นะฮะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับนะ อันนี้ก็แถมให้มานะก็แถมมา อันนี้ก็เป็นรุ่นนะฮะก็เป็นรุ่น รุ่นอันนี้เยอะมากนะฮะ อันนี้เป็นในส่วนของ Qualcomm นะ อ๋อมี MTK ด้วยนะเนี่ยโอเคกล่อง MTK ก็มีนี่นะโอเค อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้ในส่วนของ Xiaomi นะครับ ต่อมาก็ Samsung นะฮะ Samsung ก็จริงๆแล้วไม่ค่อยได้เด่นนะฮะอันนี้บอกก่อนทำไม่ค่อยได้เด่น เสร็จก็จะมีไฟล์นะฮะมีไฟล์ให้นะครับตามเวอร์ชันนะฮะรองรับก็ตามเวอร์ชันที่เขาให้นี่แหละ นะครับว่าอยู่ไหนนะครับ ถ้าตรงของมันก็มาลองได้เลยนะครับ Samsung ก็ Erase FRP เขียนนี่ root นะฮะ แก้ brick นะฮะ เช็ครายละเอียดเช็ค info ฟังก์ชันอะไรอีกล่ะ ก็จะมีในส่วนของ bypass นะฮะ bypass Gmail ก็มีนะฮะ bypass Gmail นะครับ เป็นตัว ติดตั้งแอปบังคับให้ เปิดแอปในมือถือนะ ได้เหมือนกันนะครับ หัวเว่ยนะฮะหัวเว่ย หัวเว่ยก็จะมีการเพิ่มบูตนะฮะนี่นะ bootloader มีไฟล์หลายตัวอยู่หลาย CPU อยู่นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยหลาย CPU อยู่นะครับ ถ้าว่า คุ้มนะฮะโปรแกรมตัวนี้นะครับ มีการแก้ปัญหามีของ MTK ก็มีนะครับ Snapdragon ก็มี Kirin ก็มีนะฮะ HiSilicon หลายรุ่นนะครับ การแก้ปัญหาก็ Unlock Fast Boot นะฮะ Unlock Fast Boot ก็จะใช้กับพวก Kirin นี่นะครับผ่านโหมด USB 1 นะฮะ USB 1 แล้วก็ Gmail นะฮะของ USB 1 เช่นเดียวกัน Erase Huawei ID ก็ USB 1 เช่นเดียวกันนะครับอ่ะ ในโหมด Fast Boot นะฮะอันนี้โหมด Fast Boot นะฮะก็ เปิด Gmail Huawei ID นะครับ อันนี้จำเป็นต้อง Unlock Boot ก่อนนะครับ ใน Fast Boot นะครับ อะไรเนี่ย อันนี้ฟังก์ชัน อ๋อ นี่เกี่ยวกับ ตั้ง driver อะไรต่างๆนะฮะในส่วนนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับส่วนใหญ่เราจะใช้ 2 เมนูนี้เป็นหลักนะฮะ โอเค Oppo ต่อนะฮะ Oppo ก็เช่นเดียวกันนะฮะมีหลายรุ่นมากแต่ Oppo ก็จะเน้นพวกMTK นะ MTK นะครับแต่ถ้า Qualcomm รุ่นใหม่ๆที่ว่าจะปลดล็อกหน้าจอเราจำเป็นต้อง จำ ISP อยู่นะครับบางตัวก็ต้องขูด CPU นะครับเพื่อทำการปลดล็อกถ้ามี user ก็ปลดผ่าน user นะฮะถ้าปลดศูนย์ได้ก็ส่งศูนย์นะฮะในการปลดล็อกแต่ ถ้า MTK มานี่นะครับก็จัดได้เลยนะครับ MTK มาจัดได้เลยแต่ถ้า Qualcomm มาก็รุ่นเก่าๆนะฮะ ที่ เขาเรียกว่าไม่มีการยืนยันนะฮะตัวตนก่อนแฟลชนะแต่ของ MediaTek เขาเจาะระบบได้นะฮะก็สามารถจะปลดได้ถ้า Qualcomm นะฮะยังเจาะระบบในการ ยืนยันตัวตน คือในการปลดล็อกไม่ได้ก็ยังไม่ได้นะตอนนี้นะครับ ส่วน MTK นี่ก็จัดได้เลยก็จะมีในส่วนของ ปลดล็อกแบบเก็บข้อมูลนะฮะถ้าของ MediaTek นะฮะนี่นะแบบเก็บข้อมูลนะครับ Save Data นะครับ Keep Data นะ ก็หลายรุ่นมากนะหลายรุ่นมากนะครับในส่วนนี้อันนี้มันจะรวมนะทั้ง Oppo กับ Realme จะอยู่ในนี้นะครับต่อมาในส่วนของ vivo ฮะ vivo ก็เช่นเดียวกัน vivo ก็เยอะมากนะครับมีทั้ง Qualcomm แล้วก็ MediaTek นะครับเราเจอรุ่นแล้วก็พิมพ์ในนี้ได้เลยนะครับลูกค้ามาหน้างานก็พิมพ์ได้เลยนะครับง่ายๆว่ารองรับไม่รองรับเรารู้เลยนะครับ เรารู้เลยนะครับก็ในการปลดก็ในโหมด EDL นะฮะ ของ Qualcomm นะในโหมด EDL ใน Save Format นี่ข้อมูลไม่หายนะฮะ อันนี้ไม่หายแบบทั้งหมดเลยนะทั้งแอปทั้งบัญชีรายชื่ออะไรก็มีหมดนะฮะก็คือเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับถ้าของ vivo นะครับ นี่ก็ปลด Gmail นะครับถ้า reset ตัวนี้ก็ข้อมูลหายนะฮะ ในส่วนของ Meta นี่ก็จะใช้ในส่วนของตัว MediaTek นะครับ อันนี้ก็ข้อมูลไม่หายเช่นเดียวกันนะครับ นะ อ่ะนะครับอะไรอีกล่ะอันนี้ไม่พูดนะเพราะว่าบ้านเราไม่มี อันนี้ก็มีบ้างนะครับตัวนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับก็รองรับเหมือนกันปลดล็อกหน้าจออะไรต่างๆนะครับ Factory Reset กับตัว Erase FRP นะครับอันนี้เป็น MediaTek นะซะส่วนใหญ่นะครับ อ่ะ LG นะครับ Nokia Nokia ก็มีบ้างบ้านเรานะครับก็ลองไปดูกัน Lenovo นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ Lenovo หลักการเดียวกันนะคำสั่งเดียวกันนะฮะแค่ เราเข้าใจก็ทำได้หมดนะครับ Qualcomm หน้า Qualcomm นี่เป็นหน้า ส่วนใหญ่ก็หน้าเราจะ flash ROM นะครับ flash ROM ไปติ๊กที่เซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ไปดูโมเดลนะฮะของ Qualcomm เนี่ยมันจะมีไฟบูตให้เรานะฮะ อันนี้ไฟบูตจากเซิร์ฟเวอร์นะ ตัวไหนที่ต้องยืนยันตัวตนก็สามารถเอาไฟบูตในตัวมันนี่แหละนะครับ อันนี้นะครับก็จะอยู่ในนี้พวก Qualcomm นะครับ ถ้าในนี้ไม่มีก็ custom ได้เลยนะฮะ ก็เลือกไฟบูตนอกนะฮะ ไฟหดนอกนะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว ROM นะฮะ เราจะ flash ROM ก็คลิกที่ตัว ROM ได้เลย ไปหา ROM ที่เราจะแฟลชนะครับ หน้า diag เกี่ยวกับเขียน QCN เขียน EMI นะครับ อ่ะ MediaTek นะครับ MediaTek ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ไปที่เซิร์ฟเวอร์นะฮะ แล้วก็ไปดูโมเดลนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่ Oppo นะฮะ ของ MediaTek นะ ก็หลายรุ่นนะฮะ Oppo MediaTek นี่เยอะเลยนะครับ เห็นไหมฮะ คือพวกนี้ flash ROM ได้นะ ที่ได้สาธิตก็ flash ROM พวก A5s นะครับ F9 F7 นี่ก็ flash ROM ได้สบายๆ ส่วนใหญ่ก็ได้หมดนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มคำสั่งพวกนี้แล้วนะครับ AUTH นี่นะครับ bypass นะฮะ ติ๊กตรงนี้ด้วยเวลาแฟลชนะฮะ ก็ใส่ ROM เข้าไป เลือกโมเดลนะครับ ก็ใส่ ROM เข้าไปติ๊กนะครับ ก็ใส่ ROM เข้าไปนะฮะ แล้วก็แฟลชได้เลยนะฮะ ใส่ ROM ก่อนแล้วก็แฟลชเวลาใส่ ROM เข้าไปนะฮะ ใส่ ROM ในช่องนี้นะ อันนี้ผมจำค่าตัว ROM เก่านะครับ อ่ะ ก็ใส่ ROM เข้าไปก็กดตรงนี้ก็แฟลชได้เลยนะครับ ถ้ามัน error ไม่วิ่งก็สลับนะฮะ สมมติว่าเป็น F9 นะ มันมีหลายรุ่นก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ F7 ก็เหมือนกัน มีหลายรุ่นก็เปลี่ยนได้เลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวดับกลัวอะไรนะฮะ มันแค่ไม่วิ่งนะฮะ มันแค่ไม่วิ่งถ้าไม่ตรงรุ่น อ่ะ ต่อมานะฮะ Android นี่เมนู Android จัดการพวกแอปพวกอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ iPhone นะฮะ iPhone ก็มีนะฮะ iPhone ก็จะปลดล็อกผ่านโทเค็นนะครับตัวนี้ อันนี้ต้อง jail ก่อนนะครับ ถึงจะปลด iCloud ได้นะครับเป็น iCloud ไอ้ปลด iCloud ก็ไม่ได้ยากนะครับ แค่ jail ให้ผ่านก็ปลดได้ละนะครับ อันนี้นะฮะล่าสุดที่เขาอัปเดตนะครับ ก็คือ iOS 12 นะฮะถึง 14 นะครับ 12 AX 13 14 นะครับ อันนี้ในรูปแบบการปลดถาวรนะตัวนี้ปลดถาวรนะถ้าเมนูนี้นะ อันนี้ passcode อันนี้เพิ่งอัปเดตมานะฮะ อันนี้จะเป็นต้อง jail เหมือนกันแหละ แต่ว่าดูแลต้องดูดก่อนนะครับ backup ก่อนนะฮะ erase แล้วก็ restore เข้าไปนะครับ อ่ะโอเค อะไรอีกล่ะ มาดูในส่วนนี้ ADB อันนี้เกี่ยวกับ driver แล้วนะครับคำสั่งต่างๆ อันนี้ก็ fast boot นะครับ test point อันนึงคือ tdet ก็เป็น test point นี่แหละเขารวมให้เราอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะดู TP ในนี้ได้นะครับ นี่นะ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่สะดวกนะครับกับช่างมือถือ Huawei เขาก็จะมีบอกในนี้นะครับ ก็คือทุกยี่ห้อจะมีบอกในนี้นะฮะ แต่ถ้าไม่มีในนี้ก็ค่อยไปหาใน Google เอานะฮะ อันนี้ก็ Device Manager นี่ก็เป็นตัวสำคัญนะฮะ เวลาเช็ค driver นะครับ ในช่องพอร์ตนะครับว่ามาไม่มานะครับ อันนี้ของค้างในส่วนของ MediaTek อยู่นะฮะ ดูในนี้ก็ได้นะฮะ ในส่วนของคอม นะฮะ อะไรอีกล่ะนะครับ ตัวนี้ก็กับ driver เช่นเดียวกันกับ driver แล้วก็ตั้งค่า Windows นะครับ นี่นะ ถ้า driver ไม่ทำงานก็แล้วก็ไปปิดไอตัวWindows เอาตัวการเช็คการตรวจสอบ driver นะเนี่ย signature นะครับ เราไปปิดตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้า driver ขึ้นเครื่องหมายตกใจนะฮะ ไม่อย่างนั้นมันจะทำงานไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีการเปิดตรวจสอบ driver นะครับให้เราไปปิดก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะในส่วนของโปรแกรมตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้เพิ่มเติมก่อนในเว็บเขานะครับ จะมีของฟอรัมมันด้วยนะครับฟอรัมก็ จะอัปเดตเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ ว่าเขาคุยอะไรกันนะครับ นี่นะ ในฟอรัมเขา นะครับ ไปสมัครดูนะครับ แล้วก็ NPA APK file นะฮะ อันนี้กรณีเราจะ bypass นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเข้า เว็บของเขาก็ได้นะฮะ ในส่วนของการ bypass แล้วก็สามารถไปโหลดแอปได้นะฮะ แอปไหนที่เราต้องการก็ไปโหลดดูนะฮะ แอป bypass Gmail นะครับ อ่ะก็ ประมาณนี้นะฮะในการ แนะนำนะฮะรีวิวโปรแกรม Unlock Tool นะฮะ หวังว่า จะมีประโยชน์นะฮะกับท่านที่กำลังมองหาโปรแกรมคุ้มๆนะฮะสักตัวหนึ่งนะครับไว้มีที่ร้านนะฮะแต่ตัวนี้เป็นรายปีนะ แล้วก็ลองดูนะครับว่ามันตอบโจทย์ไหมกับงานของเรางานหน้าร้านเรานะครับว่ามันตอบโจทย์ไหมถ้ามันตอบโจทย์ก็ จัดได้เลยนะฮะจัดได้เลยอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ